กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปนี้พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม ถึงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ของสามราศีนะครับ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีกันย์ครับ ราศีแรกดูตีราศีกรกฎกันก่อนนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กรกฎดวงดีทุกเรื่องนะครับดวงดีทุกเรื่องครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอันอย่างอันประเสริฐกับพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการตีพิมพ์ลงไปครับ ราศีกรกฎครับดาววาสนานะครับ การงานการเงินความฮักที่นี่เพิ่มเรื่องของดวงโชคลาภนะครับ ดาววาสนาเจ้าลัคนาราศีกรกฎคือดาวพระจันทร์นะครับที่นี่ยาราศีสามเตี้ยสี่เตี้ยนะครับ วันที่สิบแปดถึงสิบเก้าช่วงนี้ดาววาสนาถือว่า ยังคงดีครับสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ใครที่มีแฟนช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะเกรงใจแฟนน้อยนะครับ เอาใจกันดีทำกรรมครับแล้วก็มองเรื่องของ เรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวช่วงนี้ก็ความสัมพันธ์ รู้สึกว่าจะเกรงใจคนต่างเพศนะครับ หรือว่าถ้าเป็นการทำงานก็ พยายาม เนี่ยการในงานก็ต้องเอาใจคนต่างเพศให้ดีนะครับช่วยเหลือคุณทำกรรมครับเดี๋ยวต่อที่ดวงการงานทำกรรมครับวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนมรณะนะครับก็ต้องมองว่าเรื่องของ การเดินทางครับต้องบ่ประมาทนะครับเรื่องของ หน้าฝนตัวนะครับระมัดระวังปื้นเลื่อนปื้นถลายนะครับหรือว่าถ้ามองเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแล กินน้ำมากๆครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ถ้ามองเรื่องของที่ดีครับก็คือได้เกี่ยวข้องกับเรื่องยากๆเรื่องเก่าๆไปแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าๆนะครับก็สามารถใช้เป็นวันดีๆนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเรื่องเก่าๆหรือว่างานนะครับ วันที่หนึ่งถึงสองกันยายนครับช่วงนี้ดาววาสนาสัมพันธ์ที่ดีครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับหรือว่าถ้าเป็นการเนี่ยการงานก็ถือว่าความสัมพันธ์ที่ดีครับ และยังหมายถึงว่าได้มีการพัฒนาตัวคุณเองถ้า พัฒนาตัวเก่าครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ วันที่สามถึงสี่กันยายนครับช่วงนี้ดาว พระจันทร์นะครับมาอยู่ที่เรื่องการงานนะครับเข้มแข็งครับวาสนาของคุณช่วงนี้ก็ถือว่าจะดีและโดดเด่นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับดาว เจ้าเรือนวินาศครับดาวพระพุธนะครับมา อยู่ที่เรือนวาสนาของคุณครับช่วงนี้นะเป็นการใช้ชีวิตภาพรวมจะได้ก็ ต้องดูเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวในบ้านครับพยายามพูดคุยกันให้ดีครับสื่อสารกันให้ดีครับ ต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับช่วงนี้ดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนการงานก็ ยังเป็นมหาเจ้าครับเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังคงถือว่าดีนะครับยังคงสัมพันธ์ที่ดีครับคน รอบข้างครับในงานบริษัทองค์กรนะครับมีเปิดโรงงานตีสนับสนุนคนดีครับมี การสื่อสารที่ดีมีความโดดเด่นนะครับเรื่องของการเจรจาคำพูดคำจาการประสานงานนะครับทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ถือว่าอู้ม่วนครับ คำอู้คำจาสามารถ อู้เรียกลูกค้าได้หนักครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่ก็รีบจับอย่างก็มีโอกาสเนี่ยแล้วสำเร็จครับถ้าได้ตีว่างงานอยู่หางานเนี่ยช่องทางอาชีพเพื่อเลือกมีโอกาสนะครับตีมีงานถูกใจคุณตัวนะครับ ลาภผลช่วงนี้ดาวพระศุกร์นะครับก็ยังถอยหลังมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมากุมลัคนาเป็นราชาโชคครับเรื่องของโชคลาภลาภผลหรือว่ารายได้พิเศษจากการยากการงานของคุณนับจากนี้ไปแหม ประมาณเกือบเดือนครับถือว่าดีเลยนะครับเรื่องของ รายได้พิเศษใครทำมาค้าขายก็มีเกณฑ์เรื่องของ คำสั่งซื้อใหญ่ๆนะครับการเจรจาดีลงานใหญ่ๆครับ ดาวพระพุธดาวเจริญสาชะด้วยนะครับช่วงนี้ก็ถอยหลังมาอยู่ที่เรื่องการเงินยัง มองเรื่องของ ถ้าทำการค้าการขายช่วงนี้มีคำพูดคำจาที่ดีนะครับเรียกว่า วาจาเรียกทรัพย์นะครับเพียงแต่มันถอยหลังก็แปลว่าได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มของลูกค้าเก่าๆลูกค้าที่ เคย เจรจาค้าขายกันไว้แล้วยังแบบ ตกลงกันเตี้ยหรือว่ามีการชะลออยู่นะครับช่วงนี้เป็นวันดีๆครับในการมาอู้มาคุยกันนำกำนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ก็นับจากวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปจะถอยหลังแล้วนะครับตำแหน่งก็ยังคงเข้มแข็งครับแต่ถอยหลังก็หมายถึงว่าเรื่องของงานนะครับก็พยายามขอความช่วยเหลือขอความชี้แนะนะครับจาก หัวหน้าเจ้านายนะครับหรือว่าใครทำมาค้าขายก็พยายามจัดโปรโมชั่นแล้วก็ดูแลฐานลูกค้านะครับลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าเดิมๆลูกค้ารายใหญ่ไปก่อนนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระอาทิตย์ครับเจริญการเงินการหารายได้นะครับช่วงนี้ก็ยังครองตำแหน่งที่เข้มแข็งนะครับเพราะว่าเกษตรคือการเงินก็ยังคงดียังต่อเนื่องครับนับจากติดติดแล้วมาแล้วนะครับยาวๆไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเรื่องของการทำมาหาได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของ เรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าโชคลาภทางด้านการเงินนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นถอยหลังมาแล้วครับอยู่ที่เรือนวาสนาก็ยังมีโอกาสแหม จัดหนักนะครับเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าโชคลาภด้วยนะครับทางด้านการเงินของคุณถือว่าดีนะครับส่วนใครที่เป็นนักเทรดนะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับในการเรื่องของการเก็งกำไรมาครับมีโอกาสตั้งแต่วันที่สิบแปดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับยาวๆไปจนถึงวันที่สิบสองกันยายนช่วงนี้ก็ถือว่าจะโดดเด่นนะครับเรื่องของการซื้อมาขายไปเรื่องของการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินได้นะครับการเงิน นับจากนี้ไปถือว่าดีจะนะครับเรื่องของรายรับรายจ่ายก็ถือว่า ดีขึ้นจะนักด้วยนะครับเรื่องของ รายจ่ายก็เป็นรายจ่ายปกติครับบ่มีรายจ่ายแฝงแต่อย่างใดครับการเงินดีอยู่แล้วมีโอกาสนะครับมีทรัพย์มีสินครับ แล้วก็ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระเสาร์ครับเจริญกูคล้องความฮักกับ ช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะครับก็เป็นความฮักที่เอาใจใส่กันให้หนักขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาอาจจะบ่ใครตรงกันพ้องนะครับหรือว่าบางท่านก็ได้เรื่องของการเนี่ยการยังไงนะครับเดินทางห่างไกลกันพ้องก็เอาใจใส่กันให้หนักครับสนับสนุนเรื่องของการทำมาหารายได้ในครอบครัวนะครับส่วนคนที่ยังโสดครับช่วงนี้ดาวฮักใหม่ก็ถือว่าเข้มแข็งครับและดาวแห่งพระศุกร์นะครับดาวแห่งความฮักก็ถือว่าถอยมากับกลุ่มลัคนาแล้วนะครับคนที่โสดจะมีเสน่ห์ แบบพิเศษนะครับดาวกลุ่มจะได้มีคนแนะนำมาให้รู้จักกันตัวนะมีเกณฑ์เข้าใจกันหรือว่าความเห็นเรื่องของการทำมาหารายได้ไปด้วยกันได้นะครับลองเปิดใจคุยกันได้ครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎนะครับมีดาวพระอังคารครับเจริญพุทธะชุนิกะอยู่ที่เป็นตำแหน่งมหาจักรครับช่วงนี้เลขน้ำโจกหรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็คือเลขเกี่ยวกับพี่น้องของคุณครับหรือเลขเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารของคุณ เลขใต้เบอร์โทรของคุณนะครับหรือเลขสี่ครับ ส่วนดาวที่ให้คุณตั้งโชควาสนานะครับวันที่หนึ่งกันยายนครับดาวเด่นดาวพฤหัสบดีครับหรือเลขห้า ดาวรองดาว พระราหูหรือเลขแปดครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีกรกฎครับการงานโดยรวมถือว่าดีนะครับมีเรื่องของรายได้พิเศษนะหรือว่าจากงานเดิมๆแก้ไขปัญหาได้คนได้สตังค์มากขึ้นนะครับซึ่งก็ส่งเสริมเรื่องของการเงินมีเรื่องของรายได้รายต่างด้วยนะครับความฮักโดยรวมถือว่าดีนะครับเอาใจใส่กันครับ ท้ายนี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกรกฎพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า กรกฎดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องนะครับขอทุกท่านเนี่ยมีการงานที่ดีนะมีความฮักที่ดีมีการเงินที่ดีมีทรัพย์สินนะครับแล้วก็โชคลาภเป็นของคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีสิงห์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมถึงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีสิงห์พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า สิงห์การเงินดีมีทรัพย์สิน ขอท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการพรอย่างอันประเสริฐกับพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ลงไปนะครับ ที่นี่พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระอาทิตย์ครับดาววาสนาช่วงนี้ก็ยังคงเข้มแข็งครับตั้งแต่ติดตีแล้วแล้วนะครับจรมาตำแหน่งเกษตราธิบดีวาสนาดีอย่างที่สุดนะครับดีแบบ คงที่ดีอย่างต่อเนื่องครับครอบคลุมทุกเรื่องครับเรื่องของสุขภาพร่างกายการใช้ชีวิตในครอบครัวนะครับการงานการเงินด้วยนะครับ ถือว่าวาสนาเด่นที่สุดนะครับช่วงนี้ถือว่าดีครับดาวพระอังคารเจริญพันธุก็ยังเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับหมายถึงว่าดัง มีโอกาสยกย้ายเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้าครับเรื่องของการเงินนะครับสัมพันธ์อยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะครับ ก็มองว่าถ้าการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ยังคงได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนนะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินหรือว่ารายได้สิทธิพิเศษนะครับจากคนในครอบครัวครับใครทำมาค้าขายหรือว่าประกอบอาชีพร่วมกันกับคนในครอบครัวช่วงนี้ถือว่าส่งเสริมการทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ดาวพระจันทร์นะครับย้ายราศีอยู่ซีเตียครับวันที่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าช่วงนี้ วินาศมาอยู่ที่เรือนอรินะครับเป็นอุดมเกณฑ์ถือว่าความหมายดีนะครับมีโอกาสได้แก้ไขปัญหาต่างๆคุณยาได้ดีครับเรื่องเก่าๆงานเก่าๆปัญหาที่มันแก้มาตกมาเนี่ยในช่วงที่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าคุณยาได้ครับเป็นดวงไพรีพินาศดวงแห่งการแข่งขันนะครับใครที่เป็นช่วงเวลาของการแข่งขันนะช่วงนี้ถือว่ามีโอกาสชนะสูงนะครับ วันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนอริครับถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวครับพยายาม เอาอกเอาใจคนในครอบครัวโดยเฉพาะแฟนหรือว่าคนต่างเพศกับคุณครับสนับสนุนกันให้ดีครับอาจจะไม่เข้าใจกันได้นะครับ หรือว่าถ้ามองเรื่องของ การทำงานช่วงนี้ก็พยายามรักษาน้ำใจครับคนที่ต่างเพศไว้ก่อนนะครับ วันที่หนึ่งถึงสองกันยายนครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่มรณะเช่นเดียวกันนะครับเป็นดวงพลิกกลับเป็นดวงไพรีพินาศเป็นดวงที่ ค่อนข้างโดดเด่นนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือว่าปัญหาเก่าๆเดิมๆคุณแก้บ่ตกมาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยได้ดีครับสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ดีขึ้นด้วยนะครับ วันที่สามถึงสี่กันยายนครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนสุภาครับ เป็นตำแหน่งเข้มแข็งนะครับช่วงนี้ถือว่า เป็นมหาจักรอุจวิราชเรื่องของ การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่ากลุ่มของลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่ช่วยเหลือคุณดีครับซึ่งเขามาต่อที่ดวงการงานครับ จากลัคนาราศีสิงห์นะครับมีดาวพระศุกร์ครับ เจริญการงานกับจรกลับมาอยู่ตำแหน่งราชาโชคแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาแล้วนะครับวาสนาด้านการงานจะกลับมาฟื้นกลับมาดีจังนะครับ ถือว่าเนี่ยอันยังก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับเรื่องของหน้าที่การงานได้ช่องงานอย่างยากครับใครทำมาค้าขายก็ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มของลูกค้ารายเก่าอู้แล้วเสนอขายสินค้าและบริการยังยังชะลออยู่ยังพิจารณาหรือยัง ใช้เวลาอยู่ตัดสินใจคุณมีโอกาสดิวแหมกำแหมรอบแล้วคุณมี เรื่องของโอกาสความสำเร็จสูงครับอูมีเครดิตกับผู้กำจัดที่ดีแล้วก็ปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ แต่ถ้ามองเรื่องของการสังคมเช่นเดียวกันดาวพระศุกร์ก็ยังตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะครับมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเปื่อนเก่าๆสังคมเก่าๆแล้วได้รับการช่วยเหลือคุณดีครับก็เช่นเดียวกันนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรก็ยังคงได้รับความช่วยเหลือนะครับจาก สภาพสิ่งแวดล้อมนะครับหัวหน้าเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานยังเป็นมิตรแต้นะครับช่วยเหลืองานคุณดีครับ แล้วก็ดาวพระพุธครับเจ้าเรือนลาภะก็ยัง กุมลัคนาอยู่เรื่องของโชคลาภด้านการงานหมายถึงเรื่องของรายได้พิเศษด้านการทำงานสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่ามีอยู่นะครับมีอยู่นักตัว นับจากนี้ไปถือว่าได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆช่วยเหลือ งานกับ งานเก่าๆนะคุณแก้ได้เนี่ยเนี่ยแล้วมีรายได้พิเศษนะครับใครทำมาค้าขายก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มของลูกค้ารายเก่าลูกค้าประจำยังคงซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ช่วงนี้ก็ก็เริ่มได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่มันจะรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าจะจ้าน้อยนะครับเป็นผลงานเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ยิ่งจ้าน้อยนะครับดาวพฤหัสบดีก็ถอยหลังแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมเนี่ย แต่ก็เริ่มได้เหมือนกันไม่ได้แปลว่าเริ่มมาได้นะครับเรื่องของสินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่นะครับ เริ่มแล้วก็ต้องอดทนน้อยนะครับพยายามพัฒนาตัวเก่า สินค้าตัวใหม่ก็สามารถขายได้นะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารเจริญสุภานะครับเรื่องของผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายช่วงนี้ก็ยังถือว่าสนับสนุนคุณดีครับดีที่สุดในรอบปีแล้วนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จถือว่ามีสูงครับงานบริษัทองค์กร เรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถือว่าคุณมีโอกาสนะครับ เรื่องของการทำมาค้าขายช่วงนี้ยังยาวไปนะครับแหมประมาณเดือนกว่าเนี่ย ลูกค้าประจำซื้อของคุณอย่างต่อเนื่องครับ ต่อที่ดวงความฮักครับเดี๋ยวแก้ไขนะครับต่อที่ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการเงินช่วงนี้ก็ เป็นกลุ่มลัคนาอยู่นะครับเรื่องของรายได้ของคุณมีอย่างแน่นอนนะครับรายได้ก็มักจะมาจาก การยิบจับลงมืออย่างของคุณเองนะครับรายได้เข้ามานักตัวนะครับเพราะว่าตำแหน่งดาวพระพุธเนี่ยแม้จะถอยหลังไว้พ่องคือมันรายได้มันพัฒนาขึ้นก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในอัตราที่จะเพิ่มขึ้นแบบต่อเนื่องครับคือมันจะขึ้นขึ้นลงลงพ่องนะแต่ถือว่าหนักกว่าช่วงที่ผ่านมาครับการเงินรายได้ของคุณดีอยู่ต่อเนื่องนะครับ รายจ่ายส่วนหนึ่งกับดาวพระศุกร์ครับยังมีรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแล สุขภาพร่างกายคุณดูแลให้ดีครับมันมีรายจ่ายถ้าเราระมัดระวังของกินนะครับของกินของหวานของมันหรือว่า พวกของใช้ที่มันไม่จำเป็นก็ลดไปพ่องนะโดยเฉพาะกลุ่มของ เครื่องดื่มเครื่องน้ำมักเครื่องดองของเมาทำให้เสี่ยงสตังค์หนักขึ้นนะครับพอดาวพระศุกร์มันอยู่ที่วินาศจะนี่ครับวางแผนดีครับมันมีรายจ่ายหนักขึ้นนะครับแต่การเงินก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับวางแผนดีครับจะได้มีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ แล้วก็ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระราหูครับช่วงนี้ก็ยังเป็นเทวีโจครับใครที่มีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วอะเอาใจใส่กันให้หนักขึ้นหน่อยครับว่าโดยรวมก็ถือว่าดีครับเป็นความฮักที่แบบคนใหญ่น่ะสนับสนุนช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะครับแต่ดาวพระศุกร์เรื่องของความหวานการให้กำลังใจกันอาจจะลดน้อยถอยลงไม่พ่องนะครับเอาใจใส่กันให้หนักครับส่วนคนที่โสดช่วงนี้ก็มีเสน่ห์นักนะครับมีโอกาสมีคนแนะนำมาให้รู้จักกันด้วยนะครับดาวฮักใหม่ก็ถือว่าเปิดนะครับถอยหลังอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยอายุหนักกว่าด้วยนะครับก็ลองเปิดใจคุยกันได้ครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธครับเจ้าเรือนลาภะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณหรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนาวันที่หนึ่งกันยายนครับดาวเด่นดาวพระฤหัสบดีหรือเลขห้า แล้วก็ดาวรองดาวพระราหูหรือเลขแปดครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับการงานอาจจะมีแก้พ่องนะครับแต่คุณมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วครับการเงินภาพรวมถือว่าดีครับมีทรัพย์สินครับความฮักดีครับเอาใจใส่กันหนักขึ้นครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า สิงห์การเงินดีมีทรัพย์สิน และขอให้ท่านมีการเงินที่ดีมีทรัพย์มีสินตลอดปีตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ราศีกันย์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมถึงวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกของเจ้าลัคนาราศีกันย์ครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกันย์ครับพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กันการเงินดีมีโชคลาภ หรือว่าท่านใดที่ต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์ลงไปครับ ครับอาทิตย์นี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีกันครับมีดาวพระพุธนะครับดาววาสนาช่วงนี้ดาวพระพุธก็ยังคงตำแหน่งที่เข้มแข็งเดิมนะครับเปิ้นว่าดวงอุจจวิราชราชาโชคมหาจักรวาสนาของเจ้าลัคนาราศีกันยังคงดีนะครับดีที่สุดในรอบปีเลยนะครับเพียงแต่ช่วงนี้นะครับดาวพระพุธก็เดินถอยหลังนะครับแปลได้แปลว่าวาสนาจะถดถอยนะครับไปข้างหน้านะครับแต่มันจ้ากว่าโลกเรื่องของวาสนาได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆได้ย้อนอดีตนะไปแก้ไขปัญหานะครับอยู่ที่นั้นวินาศก็เช่นเดียวกันก็ชัดเจนว่าได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆคุณเนี่ยได้เอาเนี่ยได้ดีครับหรือว่า เรื่องของการถ้าการงานอาจจะได้ไปแก้ไขงาน ของเปิดโรงงานก็ดีหรืองานของคุณเองก็ดีครับเป็นดวงตีเป็นผู้ชนะครับจะยิบจับอะไรอย่างมันยังยากคุณยากได้นะครับช่วงนี้ครับ การใช้ชีวิตในครอบครัวก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันที่ดีขึ้นนะครับกับคนในครอบครัวและความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับและจุลพันธุยังครองตำแหน่งราชาโชคอยู่นะยังคงได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าคนในครอบครัว รวมถึงการได้รับสิทธิพิเศษหรือว่าสิทธิประโยชน์ ของมรดกทรัพย์สินนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ดาวพระอังคารยังเป็นมหาจักรครับถือว่าเข้มแข็งนะครับอยู่ที่เรือนวาสนาช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันจะรู้สึกว่ามี สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นรวมถึงมีความขยันมากขึ้นนะครับมีโอกาสจิ้มจับอะไรอย่าง กะรู้สึกว่าจะสู้เต็มที่มีโอกาสสำเร็จมีความก้าวหน้าครับรวมถึงการมีโชคมีลาภด้านการเดินทางไกลหรือว่าการติดต่อประสานงานงานอย่างเงี้ยคุณเนี่ยได้ครับ ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนลาภะนะครับวันที่สิบแปดถึงสิบเก้าช่วงนี้ก็มักจะมีโชคมีลาภนะครับจากคนอายุน้อยกว่าถ้ามองเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ซื้อซื้อซื้อ นั่นนะวัตถุรวยไว้นะครับกับคนตีอายุน้อยกว่าครับหรือต่างเพศกับคุณครับจะส่งเสริมเรื่องของโชคลาภให้กับคุณนะครับ สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะครับดาวพระจันทร์นะมาอยู่ที่อริช่วงนี้ก็มามองว่า มีโชคมีลาภก็มักจะมีเรื่องของ คนมาขอหรือว่ามีเขาเรียกว่าเก็บสตังค์มาอยู่ถ้าเป็นโชคลาภเป็นสตังค์นะแบ่งส่วนหนึ่งทำบุญไปครับคุณจะเก็บรักษาลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ หนึ่งถึงสองครับช่วงนี้ดาว เจ้าเรือนลาภะถือว่าเข้มแข็งนะครับคุ้มอยู่ที่เรือนเล็งลัคนาคุณนะครับหมายถึงว่ามักมีโชคมีลาภเช่นเดียวกันนะครับจากคน ตีต่างเพศกับคุณนะครับถือว่าหรือว่าใครที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้มักมีแฟนส่งเสริมเรื่องของดวงโชคลาภคุณนะครับ วันที่สามถึงสี่ครับช่วงนี้ก็ ถือว่าเข้มแข็งเช่นเดียวกันนะครับก็มัก มีโชคมีลาภจากการเดินทางไกลหรือว่าการเนี่ยการยังงานอย่างเงี้ยช่วงนี้คุณเนี่ยได้ดีครับมีรายได้พิเศษด้วยนะครับซึ่งเข้ามาต่อที่ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีกันนะครับมีดาวพระพุธครับเจริญการงาน ช่วงนี้ก็ยังยังเหมือนดาววาสนานะครับก็คืองานมันรู้สึกว่าจะ ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆงานเก่าๆนะคุณเนี่ยได้นะครับมันรู้สึกว่าจะอิดน้อยนะแต่มันมีความก้าวหน้าความสำเร็จสูงนะครับสูงในรอบปีเลยนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จใครทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ก็มีคำพูดคำจาที่ดีครับมีการได้รับการสนับสนุน ความหมายร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากเปิดโรงงานที่ดี เรื่องของเอกสารสัญญาช่วงนี้คุณโดดเด่นนะครับก็มีเกณฑ์นะครับเรื่องของการได้ไป ช่วยเหลืองานครับกับคนเปิดโรงงานหรือคนตีต้องการความช่วยเหลือคุณเนี่ยได้ดีครับหรือว่าใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้ก็มีโอกาสได้เกี่ยวข้องดีลงานสัญญากับกลุ่มของลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่นะตัวนี้นะครับ มีโอกาสได้ กับอุปกรณ์ที่ดีแล้วมีโอกาสได้รับเรื่องของคำสั่งซื้อใหญ่เรื่องของ สิทธิพิเศษทางด้านการค้าขายด้วยนะครับ กระดาวพระอังคารครับเจริญศาสตร์ชาติก็ยัง คงเข้มแข็งนะครับกลุ่มลัคนาเรื่องของการสังคมของคุณโดยรวมถือว่าดีครับมีกระบวนการจัดที่ดี มีสภาพแวดล้อมสังคม เปิดโรงงานที่เป็นมิตรแต้จุดเหลือคุณอยู่แล้วครับรวมถึงการมีกระบวนการจัดมีเครดิตที่ดีครับช่วงนี้คุณจะเจรจาค้าคล่องใครที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นผู้ค้าคนกลางช่วงนี้ดีจังนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยนะครับในการดีลงานเสนอขายนะครับขายของใหญ่ๆของที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ก็เนี่ยได้นะครับปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับย้ายมาแล้วนะครับเรื่องของหัวหน้าเจ้านายนะครับนับจากนี้วันที่เสาร์เจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปแห่งประมาณเกือบเดือนนะครับเรื่องของวาสนาในการได้รับสิทธิพิเศษจากหัวหน้าเจ้านาย เรื่องของรายได้พิเศษมีโอกาสสูงครับหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับชาวลัคนาราศีกันถือว่าดีและสูงที่สุดนะครับเป็นราชโชคหมายถึงมีคนยิบยื่นให้อยู่แล้วนะครับใครทำมาค้าขายก็มักได้รับการอุดหนุนจากลูกค้าประจำ ลูกค้ารายใหญ่อยู่แล้วนะครับยังบอกต่อให้กับคุณด้วยนะครับ ตัวที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีกันครับดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนการเงินนะช่วงนี้ก็ ครองราชาโชคแล้วนะครับถอยมาแล้วเรื่องของการเงินนับจากนี้ไปกลับมาฟื้นหรือกลับมาดีขึ้นจะนักครับนับจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมแล้วนะครับประมาณเดือนในการเงินจะกลับมาดีจะนักเลยนะครับจิบจับอย่างขายอย่างขายก็ม่วนนะรายได้ดีเข้าสตังเข้ามาอย่างนักครับใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็นับจากนี้ไปก็อิดแต่ได้สตังคุ้มค่านะครับยิ้มได้ครับ ใครทำงานบริษัทองค์กรเรื่องของรายได้พิเศษนะครับงานพิเศษงานเชิงรุกได้สตังค์หนักหนักขึ้นด้วยนะครับ รายรับรายจ่ายนะครับเรื่องของดาวพระศุกร์ในช่วงนี้ก็ ถือว่าดีนะครับถือว่าเด่นด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของโชคลาภทางด้านการเงินถือว่ามีอยู่นะครับของคุณถือว่ามีมักได้รับโชคลาภการเงินรายได้พิเศษจากคนต่างเพศครับ สภาพคล่องโดยรวมก็ถือว่ากลับมาดีแล้วนะครับการเงินนับจากนี้จะมีโอกาสมีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บนะเป็นทรัพย์เป็นสินได้ด้วยนะครับดวงของมากครับเจ้าลัคนาราศีกันครับดาวพระฤหัสบดีนะถอยหลังแล้วนะครับวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับไม่ได้แปลว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วนะความรักจะบดีนะครับความรักก็ยังคงดีนะครับแต่มันอาจจะมีเวลาบ่ใครตรงกันนะครับนับจากนี้ไป เวลาบ่ใครตรงกันหน้าที่การงานหรือว่าการเดินทางไกลกันพ้องแต่เอาใจใส่กันมากขึ้นครับเป็นราชโชคก็หมายถึงว่า มีมีโอกาสที่จะเอาใจใส่กันมากขึ้นรวมถึงคุณเอาใจใส่แฟนนะครับมีโอกาสส่งส่งเสริมนะครับเรื่องของ สตังค์ให้กับคุณนะครับพร้อมเปย์กับคุณด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เรื่องของความรักในครอบครัวก็ยังคงดีครับส่วนคนที่ยังโสดดาวฮักใหม่ช่วงนี้อยู่ที่เรือนอริก็จริงนะครับแต่ดาวพระศุกร์กลับมาตำแหน่งเข้มแข็งจะนี่คุณจะมีเสน่ห์นะครับคนที่ยังโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาอู้คุยกับคุณแน่นอนนะครับคุณต้องเป็นผู้เลือกแล้วนะครับไม่ใช่คนที่ถูกเลือกอย่างแต่ก่อนละ มีเสน่ห์แล้วก็ลองเปิดใจอู้คุยดูใจกันยาวๆครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีกันครับมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวจุลลาภะ ช่วงวันตีนะในที่นี่วันที่หนึ่งกันยายนนะครับอยู่ที่เรือนปัตตานีครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณนะครับก็คือเลข เกี่ยวกับแฟนหรือว่าคนฮักของคุณครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณ เลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของแฟนคุณนะครับส่วนคนที่ยังโสดก็คือเลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณเองครับ หรือเลขห้าครับ ส่วนดาวตื้อคุณตานันโจกวาสนานะครับ ในวันในวันที่หนึ่งกันยายนครับดาวเด่นดาวพฤหัสบดีเลขห้า แล้วก็ดาวรองดาวพระราหูหรือเลขแปดครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีกันครับการงานมีทดสอบมีแก้ผ่องครับแต่คุณมีความก้าวหน้าครับการเงินโดยรวมถือว่าจะกลับมาดีขึ้นจะนะครับมีเรื่องของโชคลาภด้านการเงินตัวนะครับความฮักก็จะดีขึ้นกว่าเก่าครับเพราะว่ามีเสน่ห์ส่งเสริมกันดีครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกันนะครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ากันการเงินดีมีโชคลาภ และขอให้คุณมีการเงินติดดี มีทรัพย์สินมีโชคลาภเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ